ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ก็จะนำปัญหาของ ตัวแทนชมรมพุทธทั่วราชอาณาจักร มาตอบต่อจากที่ได้ตอบไปในวันก่อน เธอถามว่าการปฏิบัติตัวต่อพ่อแม่ที่ถือว่าเป็นการทำบุญสูงสุดควรปฏิบัติอย่างไร คือการยอมรับนับถือสถานะของพ่อแม่ แล้วก็ให้ความเคารพยำเกรงอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ การทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นั้นทรงสอนในรูปของหน้าที่คือการทำหน้าที่ จะทำยังไงให้พ่อแม่สุขใจดีใจปลื้มใจสบายใจโปร่งใจ ลูกไม่ดึงปัญหามาสู่ท่าน จงวางไว้5 ข้อ ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเราต้องเลี้ยงท่านตอบทีนี้คำว่าเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่รอจนท่านแก่นะ เลี้ยงก็คือดูแลรักษาโดยเฉพาะทนุถนอมความรู้สึกของท่าน รู้สึกน้ำใจของท่าน อย่าให้ท่านเสียใจกลุ้มใจวิตกกังวลเดือดร้อนอย่างการกระทำก็เด็กๆปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่จริงก็ไม่ใช่ปัจจุบันก็เป็นอย่างเงี้ยเด็กๆแล้วก็จะโตๆค่อยหายไปโดยเฉพาะเด็กแถวอาชีวะเนี่ย ชอบตีรันควันแทงชอบฆ่ากันชอบอะไรต่ออะไรกันก็เป็นกันอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเราเทียบนะ เราเทียบสมัยแถว99 500 501อะไรต่ออะไรเนี่ยก็ดีกว่านะ สมัยนั้นแรงไม่เกิน ดุเดือดเล่นระเบิดขวดปากันอะไรต่ออะไรเนี่ยรุนแรง แต่ปัจจุบันก็ ชักจะหนักข้อมากยิ่งขึ้นเห็นไหมพ่อแม่มันก็เดือดร้อน เป็นทุกข์วิตกกังวลจนบางครั้ง พ่อแม่ต้องแจ้งตำรวจให้จับลูกของตัวเอง แต่การที่ลูกไปติดยาเสพติดลูกเป็นคนเกกะเกเรไม่ศึกษาเล่าเรียนคบเพื่อนไม่ดีแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่เลี้ยงน้ำใจพ่อแม่ทั้งนั้น เป็นลูกอกตัญญูคือไม่รู้จักทนุถนอมจิตใจพ่อแม่ แล้วประการต่อไปก็คือ ช่วยทำการงานของท่าน ตอนเราเล็กๆแบ่งเบาอะไรท่านได้ก็แบ่งท่านสั่งอะไรให้ก็ทำแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอเราแบ่งเบาภารกิจต่างๆของท่านได้ก็แบ่งเลย แล้วจนถึงจุดหนึ่งคือทำให้ท่านเลย แล้วก็ทำให้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะไม่ได้ทำให้ในฐานะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วก็มีความซื่อตรงต่อท่านเพราะว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นยังไงมันก็ตกแก่เราแต่ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย เราสนองงานท่าน โดยการตอบแทนบุญคุณของท่าน แล้วก็ดำรงสกุลตรงนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ หมายความว่าคนแต่ละคนนั้นเป็นทายาทของสกุลและในความเป็นสกุลเนี่ยมันมีเกี่ยวโยงกันมากมายไกลกอง เราเรียกว่าวงศาคณาญาติเราเรียกว่าวงวานว่านเครือเนื้อหน่อพงเผ่าเหล่ากอมันยาวกันเป็นแถวเลย เพราะการมาเกิดมาคราวหนึ่งเนี่ย แต่เราไม่สามารถจะเป็น ลูกที่เชิดชูสกุลได้ ก็ขอให้เป็นลูกที่ดำรงสกุลที่เรียกว่าอนุชาตบุตร โบราณเนี่ยท่านบอกไว้ว่า มารดาบิดาที่ไม่มีลูกหนึ่ง ที่มีลูกแล้วลูกตายหนึ่ง แล้วก็มีลูกแล้ว เป็นคนเลวหนึ่ง ถ้าจะให้พ่อแม่เลือกเนี่ยเลือกเอาการไม่มีลูกเสียดีกว่า เพราะว่ามีลูกแล้วตายเนี่ยมันช็อกเลยนะ กำลังน่ารักน่าชัง วันก่อนนี่ดูข่าวอะไรต่างจังหวัด เด็กคลอดออกมาฝาแฝดหน้าตาน่ารักมาก แต่ว่าน้ำหนักมันน้อยหมอก็เลยเอาไปเข้าตู้อบไว้ตั้ง2 เดือน แล้วมันจะเป็นปัญหาในการปรับออกซิเจนหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ทำให้ตา ตอนนี้ดูไม่เห็นทั้งคู่ แล้วก็ไม่รู้จะโทษใครไม่รู้ปัญหาอะไร แต่ว่า เข้าใจว่าถ้าไม่ถึงกับประสาทไม่ถูกทำลายเวลานี้มันวิทยาการสายนี้มันก้าวหน้าไปเยอะ เด็กโตขึ้นเนี่ยอาจจะไปเยียวยารักษาได้ แต่ดูแล้วก็เสียดายนะฮะโอ้ถูกก็รู้สึกเสียดาย ก็ถ้าหากว่าเด็กทั้งคู่เขาอยู่ได้เนี่ยนะฮะเขาปกติก็อาจจะเชื้อชูสกุลนี้เป็นสกุลผู้ระหงซะด้วย สกุลสุนทรภู่นะฮะลูกหลานสุนทรภู่ ก็น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์สังเวียนภู่ระหงอดีตนายกประเรียนธรรมสมาคม นั่นก็คืออะไร ก็คือปัญหาใน กระบวนการของชีวิตเนี่ย ว่าพ่อแม่เนี่ยมันรักมากเลย แล้วก็ตั้งความหวังที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแก้ปัญหาแก่ลูก เพราะต้องการจะได้ลูกอย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้เป็นผู้ดำรงสกุลให้ได้ แต่แน่นอนถ้าหากว่าปฏิบัติพัฒนาตัวเองจนเป็นอภิชาติบุตร คือสามารถเชิดชูสกุลวงได้เนี่ยก็ยอดแหละก็เป็นที่ปรารถนาเป็นที่ต้องการของคนของพ่อแม่ทั้งหลาย ประการต่อไปก็คือวางตนให้เหมาะสมแก่การเป็นทายาทของสกุลเป็นผู้เหมาะสมแก่การได้รับทรัพย์มรดกบริหารทรัพย์มรดก เรื่องมรดกค่อนข้างเป็นเรื่องที่ มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะ คือยังนึกว่า โลกที่มันก้าวหน้าไปมากๆเนี่ย มันน่าจะอยู่ในจุดหนึ่งที่พ่อแม่เนี่ยควรจะร่ำรวยยังไงก็ตามนะควรจะมอบให้ลูกพอสมควร อย่าให้มันเกินมนุษย์มนาไป ในขณะที่ อยู่กันในบ้านในเมืองนี้ทนทุกข์ทรมานแก้ปัญหาต่างๆกันในบ้านในเมืองนี้แล้วก็ลูกตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นนี่มันรู้สึกมันเอารัดเอาเปรียบอะไรกันเกินไปเหมือนกันนะ คือน่าจะให้ความรู้ ให้ความรู้และลูกช่วยตัวเองให้ได้ เงินเนี่ยไม่น่าจะเป็นเน้นน่าจะเน้นที่ตัวความรู้ความสามารถฝีมือไอ้ตรงนี้ค่อนข้างยุติธรรมนะฮะ หมายความว่าก็สู้ในสนามแข่งขันกันเอ็นซานก็เอ็นซานด้วยกันเรียนก็เรียนด้วยกันนะ แล้วก็ ใครเฉลียวฉลาดมีความสามารถก็เป็นเรื่องคุณสมบัติของบุคคลผู้นั้นมันไม่ใช่ว่า มีคนอบอุ้มคุ้มครองส่งเสริมสนับสนุนให้ล้ำหน้าไปกว่าคนอื่น คือยุคสมัยหนึ่งมันได้นะยุคสมัยนี้มันประชากรมันเยอะเหลือเกิน ถ้าว่าครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งกอบโกยเงินทองไปกองอยู่ที่ตัวเองจำนวนมหาศาลแล้วเนี่ยคนอื่นก็เดือดร้อน คนอื่นก็ไม่มีเงิน แต่ในสุดมันก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆ ในสมัยก่อนบางคนมันน้อยรวยมากๆก็ไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมันยังมีอยู่เยอะ ปัจจุบันนี้มันไม่น่าจะเน้นไปที่ตัวความรู้ แต่ไงก็ตามนะฮะคือว่าการเป็นทายาทของสกุลเนี่ย มันไม่ได้รับเฉพาะตัวมรดก แต่รับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจารีตของสกุล แล้วก็ไอ้สิ่งดีงามทั้งหลายเนี่ยท่านสรุปรวมว่าอนุยน คือยันตามสกุลอนุยันคือยันตามสกุล มันมีประเพณีเฉพาะในสกุลนั้นแล้วก็สืบต่อ ศึกษาสืบสานรักษากันไปเรื่อยๆเมื่อท่านตายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้ท่าน แต่ว่าที่ควรทำเนี่ยคือควรทำในตอนปัจจุบันดีกว่า มันไม่ใช่พอท่านตายแล้วแหมเอาข้าวปลาอาหารไปให้แล้วพอป่วยแล้วไปเยี่ยมก็รุดเลย นะตอนดีๆก็ไม่ค่อยดูแล รัชกาลที่6ได้ทรงนิพนธ์เอาไว้ มาไม่แน่ใจนะลืมไปเลยว่านิสาชาคริตหรือเวนิสวานิชเนี่ยสองเล่มเนี่ย ว่าความปรารถนาของพ่อแม่เนี่ย ท่านปรารถนาสามเรื่องใหญ่ๆเมื่อป่วยไข้หวังเจ้าข้าวรับใช้เมื่อแก่เฒ่าหวังเจ้าข้าวรับใช้ เมื่อป่วยไข้หวังเจ้าข้าวรักษาเมื่อยามจะต้องตายวายชีวาหวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ คือประการสำคัญเนี่ย สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นธรรมะของมนุษย์ หมายความว่าคนมันเดินผ่านมาสามรุ่น คนข้างหน้าเนี่ยมันก็ดูคนเป็นหลักให้แก่คนที่สองคนที่สองก็เป็นหลักให้แก่คนที่สามคนที่สามก็เป็นหลักให้แก่คนที่สี่มันก็เดินตามไปอย่างเงี้ย ปัญหาสำคัญว่า ในความเป็นพ่อแม่เนี่ย ท่านเองก็เป็นลูกอยู่ด้วย ทำยังไงว่าพ่อแม่จะเป็นแบบให้ลูกดูคือทำความดีให้ลูกดู เป็นลูกที่ดีให้ลูกดู ก็โดยการแสดงความเป็นลูกกตัญญูต่อ ปู่ตายายายของลูก แม่ก็ เป็นลูกกตัญญูของคุณตาคุณยายให้ลูกได้ดูคุณพ่อก็เป็นลูกกตัญญูต่อคุณปู่คุณย่าให้ลูกดู แต่พอมาแต่งงานเป็นครอบครัวอย่างนี้มันก็หมดทั้งสี่ท่านนั่นแหละ นะและในขณะเดียวกันวงศาคณาญาติต่างๆมันก็ต้อง แสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เด็กก็ได้ศึกษาสำเนียกเรียนรู้เป็นการอยู่ร่วมกันด้วยความเยื่อใยผูกพัน เป็นลมหายใจของกันและกันดูแลการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอป้อมารีมีการ สงเคราะห์อนุเคราะห์กัน เด็กก็ได้แบบแล้วก็ถือตามปฏิบัติตามพอพ่อแม่แก่ลง เด็กก็รู้สึก ว่าครอบครัวอย่างนี้มันอบอุ่น เพราะคุณพ่อกับคุณย่าคุณ ปู่คุณแม่กับคุณตาคุณยายเนี่ยท่านรักท่านอบอุ่น เราก็ปรารถนาความรักความอบอุ่นอย่างนั้นด้วยเราก็เลียนแบบท่าน พ่อแม่ก็จะอยู่อย่างมีความสุขแล้วเราก็สอนลูกเราไปด้วยในตัวก็ต่อกันไปอย่างนี้นะ ต่อกันไปอย่างนี้ทั้งด้านบวกและด้านลบ แต่ถ้าสร้างมาในรูปที่เรียกว่าเป็นด้านลบ ที่ท่านเล่าถึงครอบครัวหนึ่งก็มี3คนมีพ่อมีปู่มีพ่อแล้วก็มีลูกมีหลานนะก็มีลูกนั่นแหละ พ่อนั้นค่อนข้างรังเกียจคุณปู่ ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่การกินการอยู่การหลับนอนของคุณปู่ แล้วก็ให้นอนอยู่ริมเป็นเรือนที่ ต่อออกมา เสื่อที่นอนก็ขาดขาด ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือที่กินอาหารเนี่ยให้กะลา แต่คุณปู่ก็แก่แล้วไม่รู้จะทำยังไงนะฮะต้องประทังชีวิตไป หลานก็อยู่กับคุณปู่พ่อไปทำงานหลานก็อยู่กับปู่แต่ปู่รักหลานมากแล้วก็ไม่เคยตำหนิ พ่อของเด็กให้ เด็กได้ยิน แต่เด็กก็ศึกษาสำเนียกเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันก็คิดว่า ลูกที่ดีเนี่ยต้องให้พ่อต้องเลี้ยงดูพ่ออย่างนี้ เพราะฉะนั้นแกก็พอโตขึ้นหน่อยแกก็นั่งขูดกะลาวันหนึ่งพ่อก็กลับมาถามว่าทำอะไร ก็บอกว่าขูดกะลาถามว่าขูดไว้ทำอะไรก็ขูดให้พ่อกินข้าวเวลาพ่อแก่เหมือนปู่ เกิดช็อกทันทีเลยเห็นทันทีเลยนะฮะว่า ถ้าขืนเลี้ยงดูพ่อในลักษณะนี้ลูกก็เกิดการสำเนียกเรียนรู้ลอกเลียนแบบแล้วในที่สุดในตัวเองก็จะทุกข์ทรมานเหมือนคุณปู่ เพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนใหม่ นะกลับเป็นลูกกตัญญูให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง ลูกก็ศึกษาเรียนรู้ใหม่ นะอย่างที่ท่านเล่าถึง คนเลี้ยงม้าตัวหนึ่งนะฮะขาเกกระเพก แล้วก็เดินจูงม้าของพระราชาไป ม้าก็ไปเลียนแบบ คนเลี้ยงก็เดินขากระเพกพระราชาก็เกิดสงสัย ให้ตรวจสอบดูก็ไม่เห็นมีปัญหาใด ปุโรหิตนั้นไปสังเกตอ๋อไอ้คนเลี้ยงมันขากระเพก เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนคนเลี้ยง ที่เดินปกติดี ม้ามันก็เดินขาดี อันนี้คือการซึมซับ การลอกเลียนการสร้างลักษณะนิสัย เขาเรียกสำนวนบาลีว่าอาเสวนปัจจัยคือการคบหาสมาคมการเกี่ยวข้องการได้เห็นได้ฟังได้สัมผัสได้ซึมซับได้ร่วมหลักความคิดร่วมกิจกรรมการมันก็ออกมาอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ค่อยรู้ตัว มันค่อยๆซึมซับไปเรื่อยแล้วมันออกมาคล้ายๆกับคนนั้นคนนี้ ก็แล้วแต่ว่า เราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไง ไปเกี่ยวข้องกับคนในลักษณะใด ดังนั้นลูกที่ดีเนี่ย จึงควรจะยึดถือหลักของกตัญญูกตเวทีบุคคล หมายความสำนึกถึงความดีของพ่อแม่แม้แต่ บังเกิดเกล้า คำเดียวนะให้ชีวิตที่เป็นคนแก่เรา ก็เป็นคุณที่อเนกอนันต์แล้วนะไม่มีใครให้ชีวิตที่เป็นคนแก่เราได้นอกจากพ่อแม่ของเรา แม้บางครั้งบางคราวท่านอาจจะไม่ได้เลี้ยงดูเรา ก็มีปัญหาอะไรก็ตามนะ แต่บุญคุณที่ให้ชีวิตจึงเป็นคนเนี่ยมากยิ่งแล้ว เคยตั้งปัญหาเด็กคิดนะฮะว่าให้หนูคิดดูสิว่าพ่อแม่สมมติว่าไม่มีลูกนี่ก็อยู่ได้ไหม เธอตอบพร้อมกันนะฮะบอกว่าอยู่ได้ถามว่าเราถ้าไม่มีพ่อแม่นี่เราเกิดได้ไหมคือไม่ต้องถามว่าอยู่เราเกิดได้ไหมเราก็เกิดไม่ได้ ถามว่า เกิดมาแล้วพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูนี่จะรอดมาได้ไหมก็ไม่ได้ เห็นไหมว่าพ่อแม่จึงเป็น ผู้ให้ทุกอย่างในชีวิตของเรา ลูกที่ดีจึงควรกตัญญูดังกล่าว ทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี